สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ i have CPU ไม่ใช่ พบกับ New Renew นี่แหละ แต่หมายถึงว่าเราเนี่ยสั่งจอมาครับผม ซึ่งผมซื้อจากนี่ร้าน i have CPU ครับ ซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับการห่อพัสดุของเขามากๆ ค่อนข้างหนาแน่น คือผมสั่งเมื่อวานอ่ะปุ๊บวันนี้มาส่งเลย คือใช้เวลาแค่วันเดียวเอง ผมได้มาในราคาที่ผมประทับใจด้วยนะ คือในแอปพลิเคชันของตัว i have ผมก็โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็เข้าไปเลือกจอไว้ซึ่งจากที่ผมได้ลองดูนะจอตัวนี้ ผมว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วนะในท้องตลาดนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรผมเลยนะ แต่ว่าผมไปเช็คดูแล้วไงราคามือหนึ่งรุ่นนี้ในท้องตลาดเนี่ยร้านอื่นๆขายราคาสูงกว่านี้หมดเลย ร้านนี้ค่อนข้างขายราคาถูกแล้วก็บริการค่อนข้างดี ตอนที่ส่งเนี่ยผมก็ทักเข้าไปในเพจเขาว่าเออผมขอเลขพัสดุหน่อยว่าส่งหรือยังหรืออะไรผมจะได้ตามเขาก็ติดต่อส่งมาให้เขาคือเขาตอบเร็วมาก แล้วก็เขาใช้บริการขนส่งของ ดี เอช แอล ด้วยเฮ้ยลงทุนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจได้อะคือโดยปกติอะไม่เคยเห็นมีใครรีวิวตัวนี้ไงส่วนใหญ่จะรีวิวตัว ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ราคาตัวนี้ที่ผมได้มาจาก i have CPU ก็คือราคา หกพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง สาเหตุที่เลือกตัวนี้เพราะว่าในท้องตลาดที่เป็นสเปคเดียวกันในราคาใกล้ๆเคียงกันตัวนี้จะรองรับทั้ง G-Sync และ V-Sync ก็เลยน่าสนใจนั่นเอง ยี่สิบเจ็ด จี เอ็น หกร้อย นะครับ ไซส์เท่านี้เลยนะเป็น Ultra Gear หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ค่า Response Time หนึ่ง millisec NVIDIA G-Sync Compatible ไอ พี เอส เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะ เป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับ คือผมเนี่ยต้องใช้ในเรื่องของการตัดต่อ เรื่องของการแต่งภาพ เรื่องของการทำสีวิดีโอ ทำสีภาพนิ่ง เพราะฉะนั้นต้องใช้จอที่เป็น ไอ พี เอส ทีเนี้ยในท้องตลาดเนี่ย จอ ไอ พี เอส มันก็จะมี Response Time หรือว่าตัวค่าเฮิร์ตซ์จออยู่ไม่ได้เยอะมาก ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเลยอยากได้สักเอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อะอยากได้แบบเผื่อเล่นเกมด้วยเผื่อคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนใจเป็นสเปคตัวนี้แล้วก็ราคาที่จับต้องได้นะครับ หกพันเก้าร้อย สำหรับผมถือว่าไม่แพงนะถ้าเทียบกับยุคสมัยก่อนที่คุณจะได้สเปคแบบนี้จอแบบนี้ไซส์แบบนี้มันค่อนข้างที่จะราคาสูงกว่านี้ แต่เข้าใจถ้าสายเล่นเกมผมก็แนะนำให้ไป ที เอ็น ที่แบบเฮิร์ตซ์สูงๆ หรือจอ วี เอ ก็ได้ที่เน้นเรื่องของ contrast จัดๆ เรื่องการดูหนังเล่นเกมแบบสีสดๆ แต่ผมเน้นทำงานด้วยเล่นเกมด้วย เพราะฉะนั้นจอตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ถึงแม้ว่าเฮิร์ตซ์จออาจจะไม่ได้แบบโหหนึ่งร้อยหกสิบห้า สองร้อยอะไรเงี้ยหนึ่งร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์สำหรับผมคือโอเคแล้วนะ แล้วยังได้จอเป็น ไอ พี เอส ด้วย และยังจะรองรับ G-Sync อีก และยังได้ราคาดีจาก i have CPU อีก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ประกันจากของ Synnex ครับที่อยู่ชัดเจน i have CPU จำกัดอะไรว่าไปเนาะให้ดูครับว่ากล่องเหมือนจะเป็นแบบแนวนอนนะ ไม่ได้เปิดจากด้านบนนะครับ อ่า ต้องแกะแบบแนวนอน โอ้ สวยมากเลยไม่ใช่จอใหญ่นะ คู่มือ ของที่เขาให้มาก็จะมีพวกบัตรรับประกันสินค้าอะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้เราไม่ค่อยอ่านอยู่แล้ว สาย Display Port ครับ ส่วนใหญ่การ์ดจอทุกคนก็จะต้องมีอยู่แล้วเนาะอย่างของของผมมันเป็นตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หัวชาร์จ power adapter ครับนี่อ่านี่เป็น ดี ซี power adapter นะครับผมดูหัวเป็นแบบ สอง ขาครับ แต่ว่าหัวผมว่ามันแอบนูนใหญ่ไปนิดนึง เวลาเสียบปลั๊กมันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่นะ แล้วก็ยาวเนี่ยเห็นไหมเวลาเสียบปลั๊กถ้าเป็นปลั๊กแถวอย่างเงี้ยมันจะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะอ่าตัวนี้น่าจะเป็นฝาปิดตรงคอ ตรงคอขาตั้งที่ยึดกับจออ่าอันนี้คือขาที่เป็นเสาแนวตั้งครับอ่านี่คือขาตัว V เห็นไหมโอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เอาขาตัวนี้ครับแทงเข้าไปครับแทงเข้าไปเลยนี่อย่างนี้ครับปึ๊บแล้วเราก็ขันด้วยมือเลยครับหยิบเขาตั้งขึ้นมาโอ้โหข้างหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับก็จะมีพอร์ต Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แล้วก็เป็นพอร์ตเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลเอาไว้ต่อลำโพงต่อหูฟังนะตรงนี้ก็เป็น ดี ซี in ไม่ได้มีอะไรมากนะครับพอร์ตก็ให้มาค่อนข้างครบแต่ว่าแน่นอนครับจอระดับนี้ก็ไม่มีหรอกพอร์ต วี จี เอ พอร์ต ดี วี ไอ ไม่มีแล้วก็จะเป็นพอร์ตรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับข้างหลังก็ตัดด้วยโลโก้สีแดงด้านข้างก็จะมีช่องระบายอากาศเป็นช่องระบายลมนี่เห็นไหมค่อนข้างสวยด้านหลังไม่มีปุ่ม control control ใดๆทั้งสิ้นปุ่ม control อยู่ตรงกลางครับนี่เป็นจอยสติ๊กตัวเดียวเลยกดตรงนี้นะนี่เห็นไหมเออก็ดีนะอยู่ตรงกลางไม่เกะกะไม่แบบอะไรด้วยก็กดตรงกลางเลื่อนเลยเป็นสัดส่วนแบบน่าจะเป็น สิบหกต่อเก้า เป็นแนวยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ววัดจากมุมทะแยงตรงนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วเดี๋ยวผมจะลองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูจอกันดูครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะ เฮ้ย กดแล้วดังตึ๊ดมีเสียงด้วยครับสุดยอดไปเลยอ่ะนี่สามารถที่จะปรับได้เลยครับไบดง brightness เนี่ยปรับได้ทันใจเลยนะมี power มี access มีเมนูครับเราสามารถเลือกได้เมนูเขาก็เข้าใจง่ายด้วยนะมี game mode สามารถเลือกได้เป็น เอฟ พี เอส Vivid Leader อะไรก็ว่าไป Game Adjust นะครับเป็น FreeSync Back Stabilizer Response Time แบบ Fast แบบอะไรก็สามารถเลือกได้ Faster Normal อันนี้คือพวก Crosshair ก็เป็นเหมือนพวกเป้านะจออะไรเงี้ยก็สามารถปรับให้มันมีได้ แล้วก็ Picture Adjust Brightness Contrast Sharpen Sharpness Gamma Color Temp อะไรก็ว่าไปก็คือมาตรฐานเลย Input ก็สามารถเลือกได้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง Display Port อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมก็เลือกเป็น Display Port เนาะง่ายนะ พอเลือกเป็น Display Port ปุ๊บ มาเลยครับผมแสดงผลทันทีเลย ก็โดยรวมไม่ได้มีอะไรมากนะครับ Aspect Ratio ก็ Full Wide อยู่แล้วนะครับผมให้มันเต็มจออยู่แล้วเนาะโหจอสวยมากครับ จอค่อนข้างที่จะนวลเนียนและสบายตามากๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่จอ Full เอช ดี แต่ว่าก็เป็นจอ Full เอช ดี ที่คุณภาพสูงนะ เมื่อเทียบกับจอก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปอย่างเช่นตัว Xiaomi เองอ่ะผมว่าตัวนี้คุณภาพจอจะดีกว่าสีสันค่อนข้างดีกว่านั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าจอของเขานะครับ เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ ก็สามารถที่จะเปิดได้เห็นไหมมันก็จะเป็นภาพแบบเนี่ยขึ้น เอช ดี อาร์ ตรงนี้แล้วเห็นไหมขึ้น เอช ดี อาร์ นะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นภาพตุ่นๆเทาๆหน่อยนะสำหรับคนที่เน้นเรื่องของการแต่งภาพจะปิดก็ได้นะถ้าปิดเนี่ยก็จะมี contrast มีสีสันที่ค่อนข้างอิ่มขึ้นมา Recommend หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Full เอช ดี Advanced Display นะครับนี่จอก็เป็น แอล จี Ultra Gear นะแล้วก็นี่เห็นไหมหน้าจอเขาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มาให้เลยครับ Color Bit สีเนี่ยเป็น แปด บิต หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี Color Space ก็จะเป็นแบบ เอส อาร์ อาจจะเป็น Standard Dynamic Range ตรงนี้นะ Display อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอของผมที่ขับภาพออกมานะนี่ตัวนี้เลย ซึ่งถือว่าโอเค เห็นป่ะค่อนข้างลื่นนะ เมาส์มันค่อนข้างลื่นไหล แล้วจอสวยมากๆ จอเป็น ไอ พี เอส ที่สีสันดีมากๆเลยนะ ตรงนี้แล้วจอก็ใหญ่สบายตาครับ ใช้งานตัดต่อดูหนังได้สบายๆ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการดูหนังเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของการตัดต่อเรื่องของการแต่งภาพกันเลยดีกว่าครับไป เป็นยังไงบ้างครับกับจอ แอล จี Ultra Gear ตัวนี้ครับ ตัว ยี่สิบเจ็ด จี เอ็น หกร้อย ซึ่งแหมราคา หกพันเก้าร้อย นะ จอ ไอ พี เอส นะ G-Sync นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ เล่นเกมก็ได้ ดูหนังก็ได้ ตัดต่อทำงานก็ได้หมด ในราคา หกพันเก้าร้อย เป็นมือหนึ่ง ผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับ แล้วราคานี้นะ เฉพาะที่ผมเจอนะ ก็คือเฉพาะร้าน i have ซี พี ยู เท่านั้นครับที่ผมเจอ ผมไม่รู้ว่าร้านอื่นทำโปรโมชั่นหรืออะไรยังไงหรือเปล่า แต่ว่าร้านนี้ขายราคานี้ เรื่องของสินค้าที่มาถึงแล้วปลอดภัย ใช้งานได้จริง คุณภาพดี ประกันก็ สบายๆครับ ตัวนี้ประกัน Synnex สาม ปีนะ ถ้าโดยทั่วๆไปแล้วของจอก็อยู่ประกันประมาณนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวสำหรับจอตัวนี้ขอบบางด้วย มุมมองอะไรคือจอ พี เอส อะเนาะ มุมมองมันกว้างอยู่แล้ว จอถึงแม้จะไม่ใช่จอโค้ง อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ในราคานี้ ส่วนตัวชอบครับ ให้คะแนนสูงเลยแหละ ก็ถ้าใครสนใจใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง i have ซี พี ยู ด้วยที่ยังเหลือสินค้านี้ให้ผมได้ซื้อ เพราะว่าหลังจากที่ผมซื้อสินค้านี้ไปแล้วเนี่ยในแอปพลิเคชันหรือในสต็อกเหมือนจะหมดแล้ว แต่ก็ไปติดตามกันได้นะ รุ่นนี้คือค่อนข้างน่าสนใจมาก แล้วก็ผมยังไม่เห็นใครทำรีวิวตัวตัวสเปคตัวนี้ที่เป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ลองดูแล้วนำไปประกอบการตัดสินใจแล้วกัน มันไม่ได้เป็นตัวใหม่ มันออกมานานแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นสเปคที่ตอบโจทย์ใครหลายๆ คนในงบประมาณเท่านี้เหมือนผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ แอล จี Ultra Gear ยี่สิบเจ็ด จี เอ็น หกร้อย กราบลาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ